สวัสดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ มีรถสวยๆค่ะนำเสนอให้ชมอีกแล้วนะคะ สวยราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มิตซูบิชิไททันพลัสรถกระบะตัวสูงมีบันไดข้างนะคะ เครื่อง สองจุดสี่ เบนซิน CNG โรงงาน ประหยัดทุกการเดินทางค่ะ CNG โรงงานนี้ประหยัดและทนทานนะคะ ปลอดภัยหายห่วงค่ะ รถกระบะมือเดียวนะคะ สภาพสวยสไตล์เดิมๆค่ะ ไม่เคยชน เจ้าของดูแลเป็นอย่างดี ระบบแก๊สก็ใช้งานได้ปกติค่ะ รถเกียร์ธรรมดานะคะ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าและปรับข้างไฟฟ้าค่ะ พร้อมใช้ได้เลยนะคะ ท่านใดมองหาอยู่นะคะ คันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นัดดูรถได้ค่ะ เบอร์ติดต่อผู้ขายใต้คลิปเลยนะคะ หาไม่เจอหาคำว่าเพิ่มเติมบริเวณชื่อคลิปนะคะ ตรงไหนมีคำว่าเพิ่มเติมกดเข้าไปเลยนะคะ รายละเอียดของรถจะได้เด้งขึ้นมาและมีเบอร์ติดต่อผู้ขายให้ท่านได้โทรคุยเจรจากันค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ